ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็พบกับผม xdev เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเอ่อการทำโลโก้โดยการลดทอนโดยใช้ Golden-Ratio นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้ผมจะสอนเรื่องการ Mockup นะครับ การ Mockup ก็คือเป็นการนำโลโก้ของเราเนี่ยไป Simulation นะครับ ลงไปในพื้นผิวต่างๆ เช่นกระดาษ ป้ายเป็นต้นนะครับ ก็จะมาสอนเหมือน เหมือนที่โปรเขาทำกันนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับก็เปิด illustrator ของเราที่เราทำไว้ อ่า ของผมก็จะเป็นนกนะครับ ที่ทำไว้คลิปที่แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปที่แล้วก็ไปก็แนะนำให้ไปชมก่อนนะครับ อ่า โอเค พอได้ illustrator แล้วเนี่ย เราก็จะต้อง อ่า มีไฟล์ที่เรียกว่าไฟล์ Mockup ก่อน ซึ่งผมจะทิ้ง description ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปโหลดเอาได้นะครับ เป็น paper นะครับ อ่า ก็ อันนี้เลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ มันก็จะเป็น zip นะครับ ก็ให้แตกไฟล์ก่อนครับ อ่า extract here นะครับ ก็ลองแตกไฟล์นิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์นะครับ ก็จะมีสองอันนะครับ ก็อันนี้ผมโหลดมาฟรีนะครับ สมมุติผมเอาอันนี้แล้วกันคลิกขวา Open with Photoshop นะครับ อันนี้เราจะต้องเอ่อ render ใน Photoshop นะครับผม ก็เดี๋ยวรอมันเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ สักครู่ อ่า ได้มาแบบนี้ก็สังเกตว่าความละเอียดมันค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็คุณจะเห็นตรง placeholder เนี่ยครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตรง ตรง ตรงรูปมัน อ่ะ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ อ่ะ มันก็จะมีหน้าแสดงผลให้เราเอาโลโก้เราใส่ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ลบของเขาออกหมดเลยนะครับ ลบให้หมด อ่า ทีนี้ก็วางโลโก้เราไปโดยการที่เข้าไปใน Illustrator นะครับ แล้วก็ลากนกของเราเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้เลย เดี๋ยวรอโปรแกรมสักครู่นะครับ เพราะว่าไฟล์ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนอะ ทีนี้ก็กดชิปนะครับ แล้วก็ลากนะครับ อ่า เพื่อสัดส่วนคงที่นะ เราก็สามารถปรับดูได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากดูเราจะต้องทำยังไง เราก็กดไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ อ่า เซฟเสร็จเราก็มาดูไฟล์อันแรกนะครับ มันก็จะเป็นนกเหมือนที่เราต้องการให้มันเป็นนะครับ อ่า สังเกตได้ว่ามันมี texture มีอะไรสวยงามนะครับ ก็ render แบบนี้ก็ลองไปใช้กันได้นะครับ อ่ะ ผมอาจจะแบบเขียนข้อความเล็กๆน้อยๆนะครับ ลงไปใน Mockup นี้นะครับ ก็จะอาจจะใช้สีเขียวนี้ อ่า ก็ลองเขียนคำว่า xdev แล้วกัน นะครับผม มาดูกันว่างานจะสวยงามขนาดไหน ผมขี้เกียจปรับขนาดตัวอักษรนะ ก็ Ctrl T นะครับ Transform แล้วก็กด Shift นะครับ เพื่อขยายสัดส่วนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็กด Save นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะได้แล้วครับ อ่า ก็ลองไปหาโหลดดูใน Google นะครับ ก็จะมี Mockup หลายแบบนะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ก็สวยงามแบบนี้นะครับ ภาพก็ละเอียดสูงมากครับ อ่า ก็ใครอยากได้ Mockup นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรง description นะครับ ส่วน Mockup อื่นก็ลองไปหาตามเน็ตดูครับ มีเยอะแยะมากมายครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะทำ Mockup เป็นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคลิปที่แล้วก็เป็นส่วนของการทำโลโก้โดยใช้การตัดทอนแบบ Golden-Ratio นะครับ ก็โลโก้นี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันสวยหรอก แค่แบบทำให้ เอ่อ ทำมาลองให้มัน Mockup สวยๆดูครับ ก็หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้มาอีกเรื่อยๆเลยครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ